สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
แม่นมาลำมีไงได้ตอนแรก
เอามาเลยค่ะ
จักเขาเว้าเขาโทรมาเมื่อเช้านี้นะ
อย่าไปเบิ่งหมอลำสิเลย
แล้วก็รถแห่
เขากำลังแห่
รถแห่แห่ของเขาละ
ล้มบ่แม่ทำ
หลง
รถแห่ใหญ่
เออล้มก็เอาเลย
คันบ่ได้ใหญ่ได้
พิงมีเอาพิง
พิงอ่ะแม่
เอาไม่ได้
มันนี่มันตัวน้อยบ่
เออ
แต่เรื่องลมก็เอารถประทำ
เอาให้อุ้มหลานค่อยคุณหมอ
อืม
ให้อุ้ม
นี่บ่ได้ใหญ่เขาจ้างมา
เขาเฮ็ดโฮ เขาโม
อืม
พิงบอกเขาบอกจะโตบอก
น้อยบ่
มันน้อย
เก็บเอาไปให้ลูกให้หลานมันตัวน้อยเนาะ
อืม
มันได้แต่วัยรุ่นเฮ้ย มันไม่ได้กางเกงผู้เฒ่า ทรงเสื้อผู้เฒ่าเห็นยาวเนาะประทามเนาะ
อืม
อยู่อันนี้เขาก็มาเฮ็ดอันนี้
เอาให้เขาอุ้ม
เออเอาไปให้โลด
บอกแม่ดิ้งอยู่น้ำพุน
ลูกมาอุ้มหลานอุ้ม
นี่มอง
ลูกเพื่อวะ
อันนั้น คุณติ่ง
หลานอุ้มมันเนาะ
เออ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 เอาไปให้มันโลด
ให้หายที่น้ำหาย
ให้เขา
เดี๋ยวได้อันชุดผู้เฒ่าผู้เฒ่ามาเขายังเอามาให้เด้อ
อืม
เราจะไปเที่ยวสงกรานต์กันนะคะ ไปเที่ยวสงกรานต์กันไหม ไปเราจะไป งานบุญเที่ยวสงกรานต์แต่ว่าน้อง น้ำปลาไม่มี หนูไม่มีเสื้อสงกรานต์เลยค่ะแล้วกะปิ กะปิจ๋า กะปิมาทางนี้ลูก ทางนี้ทางนี้ หนูซื้อกะปิค่ะหนูซื้อน้ำปลาค่ะ <laughs> ยิ้ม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  กะปิกับน้ำปลาจะไปเที่ยวสงกรานต์ ตึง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 
ไปนางไปปะ
ฮัลโหล ไป
ไปเลยมาแม่มาแม่มาแม่
ไป ไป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 
ต้องเบา
เริ่มรักรถกันแล้ว
กันเลยแค่ขี้ค้านคู่หูละมือดิ
มาแล้ว
อ้ยาบ๊ายบายบ๊ายบาย หนูก็ไปใส่เสื้อสงกรานต์สิลูกหนูไม่มีเสื้อสงกรานต์บ่ หาเสื้อนะคะหาเสื้อเที่ยวสงกรานต์หาไม่เจอนะคะเก็บไว้อย่างดี
เลยหลัง
นี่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  มันห่อไปเลยสามีนะคือลายห่อแท้
โอ้โหอัน แค่อันนั้นบอก อันนั้นบ่เชื่อเชียวกัน
เอออันนี้ละ
นี่ บอกเขาไปเลยกับพนุ่งเสื้อขาวงาม
โอ้ยเสื้อขาวงามนี่ ไปจับสลากไปสอยดาว
ไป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 
ห่อไว้ดีพวกหลายละ
แล้วก็ยอน่ะเนาะ
มันยับ
สงกรานต์โอ้ยแม่ฟังสงกรานต์พวกเราเทคชูขาวเห็นเนาะพวก
นี่น้องดูน้องดูเอาไว้เอาไว้เอาไว้นั่นน่ะ
บ่
เออ
มา
โอ้ยมันพับเสืองไว้หลายแล้วมันมีเห็นแล้วนี่น่ะ
มามามา
พูดน้อง
อันนี้มันอันภาพเสียงมันลา
โอ้
เสืองไว้งามหลายแล้วมันมีเห็น
ยย่าง
เฮ้ยเฮาเอาผูไปคุบ่รู้ขัน
ขัน ไปซอยดาวเอาตู้เย็นพัดลมตู้เย็นซะก่อน
เออแม่ความ
เสื้อแขนยาวนะเอาไว้ยาวมากมันร้อน
เออเออเออ
เอาไว้ยามหนาวหูมันไม่ได้อันหนูเห็นเนาะ
นี่หรอมันเห่าหูกันหลายตัวละ
ว่าเอาเฮ้ยตัวงามแล้วก็หาไม่เห็นเสีย
เอ้ามันก็อยู่ในห้อนี่ล่ะ
นี่ละห่อไว้ข้างหลายแล้วมันหาไม่เห็น
โอ้ขนาดนี้ถุงพระรามเพิ่น
โอเคกูเกิล
มาไม่ได้ยังหาแท้
ขนาดนี้ยังว่า
มาลุกยืนขึ้นมึงรู้แบบนี้น่ะ
อุ่น อุ่นอะไร
โอ้สมัยนี้มันต้อง
อันนี้นะไม่แม่นช่วงสงกรานต์เนาะ ไปไปไป ไปหาช่วง
นี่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 ส่งการนี่มาหนู
โอ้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 
ลุกขึ้น
แม่จ๋าอันนี้ละ
เอาไปเผื่อแพ้มันร้อน
บ่
โอ้ยนั่นละ กินใหม่ได้ไม่ได้บอก
ไม่ได้ มันมาแต่ลุงโอ้ย ลืมแล้วไม่ได้หาเฮ้ย
หอยห้องเสียงดังนั่นเลยก็ดอเฮ้ย
แม่บักสองเอาเข็มหมาไม่ยังอยู่ไหน
นั่น ว่าเสื้อก็เป็นตะฮ้อนเลยเนาะนุ่งสองชั้นแล้ว
แล้วเขาไปที่เลย
นุ่งสองชั้นแล้วเป็นตะฮ้อนขนาดเลย
เขาไปที่ ไม่หัวก็บอกคน
ซื้อมาแน่เข็มขัดเห็นเลยกัน
ไหนอยู่แต่ พุ่นน่ะ
จะซื้อมาอยู่เข็มขัดก็มันไม่ได้มองซื้อ
หลายอันอยู่
ก็เหลือ
เข็มขัดแบบผู้เฒ่าเขาเห็นนะ
โอ้ยหรอกเขาไม่หาอย่างเฮ้ยอีหลานมันซื้อ อีหลา มันพุ่ง ก็เลยน้องเอาเอง
นุ่งเอาก็เอาเสื้อขึ้นสะก่อน
ฮะ
เอาเสื้อขึ้นสะก่อน
เออ
เดี๋ยวดีๆเนี่ยเบิ้งนุ่งเพนเลยคือเป็นอันนี้
เชื่อให้
เอาเสื้อขึ้นสะก่อน
เชื่อตัวนี้นะมีหุ่นบอก
นี่ เออเอาทำห้องหรือมัน เนี่ยเลย
แต่มันเราไปติดนะ
แต่ที่เราไม่ทราบอยู่ที่นี่ของเรา แม่เขาผมดำอยู่เลย
เนี่ย
เขาผมดำจริง
เนี่ยเลย
เขาอุ้มน้ำนะครับนี่เรามาหุ้มเลย วัดน้ำนี่ไม่ได้นะ
ตัวนี้บอก
เออ
ที่ไม่เอาผ้าเข้ามานี่
ไม่ได้เอามือไว้ เริ่มอยู่นั้นแล้วแต่ละมือ ไปไม่ได้ละไม่ได้ไม่ได้
ยอดนางรถมันจะใส่ได้อยู่บ่ยาย
เอาโคเดียวนี่บ่อย
หืมเอาคือเดียวนั่นแหละยาย
เท่นะไปไป
อืม
ใส่กันได้
ไปแล้วไปตอนแรกหอนเนาะ
เจ้าแบะโพงนี่ออกไปหมด แสง เจ้าแบะโพงไปบ่กันแบะเลย แล้วคนในผมเราเห็นว่า น้องผู้เฒ่า
แล้วหรอบ่
มาเลย
ไปเลยบ่
แน่เฮ้ย
อืม
เขาไม่ได้เอาหนังไปบอก
อืมยายจะขึ้นรถได้หรือเปล่ามามามาป้ามาที่ละคันนะ ป้ามาที่ละคันนะมา มาขึ้นรถพี่
รถมันเก๋ได้เหรอ
แก้ล้อไปบอกไม่มีเหลา
ยิงรถแล้วไปสู้กันจะหาแม่สัตว์นี้คือของเรา ไป เจ้าหูก่อน
เจ้าหนังจะข้าข้างหน้าน่ะ
โอ้ยก็มี
ไปรถหนังข้างหน้าน่ะ
อันนี้ช่วยเจ้าข้าก็ย้อนเอานะมันสบายแค่ไหนไป
ยอดนะบ่
ฮอดบ้านโคกสุพรรณสุเผือนี่
เฮ้นสัน พายายไปวัดก่อนนะคะเอาบุญสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ